อ้าวสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับดวงจันทร์เครื่องเนาะ เอามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเอ่อรถเกี่ยวคือเก่าแล้วพี่น้องอ่ารถเกี่ยว ยี่ห้อสมคิดเนาะพี่น้อง อ่าทีมงานเฒ่าแก่ใบพี่เราพี่น้องเอ้ย อ่าทีมงานเฒ่าแก่ใบเพิ่นก็มีรถเกี่ยวสี่คันเนาะอ่า อ่าสำหรับพี่น้องเพิ่นอ่า เอิ้นจังได๋ล่ะพี่น้องเออรถเกี่ยวหุ้นส่วนเนาะพี่น้องอ่า หุ้นกันเนาะเอ่อสำหรับพี่น้องของเพิ่นเนาะ สี่พี่น้อง หุ้นรถเกี่ยวสี่คันพี่น้องเอ้ยมีรถเกี่ยวสี่คัน อ่ะสำหรับคันนี้เหรอพี่น้องคันนี้ขับเคลื่อนโดยซุปเปอร์เก๋งเนาะ อ่า คันนี้ขับเคลื่อน อ่าสเปคมันกับพี่น้องเอ้ย อ่าสเปคก็สามเมตรยี่เนาะพี่น้องสำหรับปากหนาเนาะ สำหรับปากเกี่ยวเอ่อกอเข่าเนาะพี่น้องกว้างเนาะสามเมตรยี่สิบเนาะ อ่ะตัวนี้ก็แท็กพี่น้องเอ้ยแท็กสี่สิบแปดเนาะรู้เลยสิบเอ็ดพี่น้องเอ้ย หล่อน้ำสิบสามพี่น้องสำหรับคันนี้เนาะ เอาปั๊มได้กินพี่น้องปั๊มตัวเดินเนาะเออได้กินยี่สิบสาม เครื่องยอดฮิตพี่น้องเอ้ยเอาจอมือกันก่อนพี่น้อง สำหรับคันนี้พี่น้องเครื่องฮีโน่เนาะพี่น้องสองร้อยหกสิบแรงมาเนาะสำหรับคันนี้เนาะ อันนี้ปั๊มได้กินนี่ปั๊มแยกเด้อพี่น้อง บ่แม่นปั๊มแฝดเนาะ อ่าเมืองกันไปเรื่อยๆเมืองกันไปยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับขับเคลื่อนโดยซุปเปอร์เก๋งคันนี้พี่น้อง อ่ะเมืองแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกด subscribe ให้นำแน่เออขาดบ่ได้มันกดติดตามเนาะพี่น้องเอ้ยเอา จวดจวดไปน้ำกันพี่น้องกับสมคิดเนาะพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวสมคิดนะ โอ้ ขากล้องก็บ่ได้มามือสั่นๆ อ่ะสำหรับ อ่ารถเกี่ยวคันนี้ก็ได้วนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขับเคลื่อนโดยซุปเปอร์เก๋ง เมืองกันไปเรื่อยๆเมืองกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับซุปเปอร์เก๋งก็ได้มาท้ายหลายแล้วหรอพี่น้อง อ่าแต่รอบนี้มาท้ายเขายืนเนาะ โอ้ อ่ะ จวดจวดกันไปเลยพี่น้องกับเขายืนเนาะเออสำหรับเขาแปลงนี่ อ่า งานนี้ก็สิไล่กลัวนี่แหละพี่น้อง อ่ะ จวดจวดไปก็ซุปเปอร์เก๋งพี่น้องเลย หนึ่งสองสามสี่แล้วพี่น้อง ได้สี่รอบแล้วสำหรับซุปเปอร์เก๋งเนาะ โอ้ เอาให้มึงกันใกล้ๆไปเลยพี่น้อง อ่าจวดดีหลีสำหรับเขายืน เนาะมึงกันไปเรื่อยๆมึงกันไปยาวๆเลยพี่น้อง เอาเอาบ่ท่านในนี้ไปใส่พี่น้องอยู่กับซุปเปอร์เก๋งคือเก่านี่ละ เอาจวดจวดกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ย มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ซุปเปอร์เก๋งว่าบายมานี่จวดอย่างเดียว อ๋อสำหรับแปลงนี้ก็ไล่น้อยๆนี่แหละพี่น้อง โอ้ หญ้าก็งามพี่น้องเอ้ย หนาตีนบ้านแล้ว อ่ะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นช่วงงานเล็มแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ จวดจวดพี่น้องจวดจวด อ่ะ เมืองแล้วอย่าลืมกดเตือนอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเอ๋ย อ่ะกดติดตามให้กำลังใจดวงจันทร์เครื่องเลยเด้อ ขันได้เมืองแล้วเนาะ อ่ะ แล้วดูรถเกี่ยวกับท้ายรถเกี่ยวแล้วพี่น้อง หมดรถเกี่ยวแล้วก็สิหาเนาะท้ายให้มึง เออขอให้กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเอ๋ย อ๋อกดเป็นกำลังใจเนาะ อ่ะ แล้วให้หนึ่งแล้วพี่น้องแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันให้สองเลย เสียงงามให้ให้สองพี่น้องอยู่ทั้งหน้านี่แหละให้สอง ผู้ละฟังบุญเป็นทางลงพี่น้อง อ่าซุปเปอร์เก่งก็จะไปลงฟังบุญเนาะ อ่าเขาสิมารับอยู่หัวงานพี่ละพี่น้อง อ๋อ พุ่นละพี่น้องตอนนี้ก็ซุปเปอร์เก่งก็ไล่เก็บเนาะพี่น้องตามหัวงานพี่น้องเอ๋ย เออ เข้างานนี่ก็ยืนพี่น้อง มันข้าวเหนียวและข้าวเจ้าเราซุปเปอร์เก่ง มันจะเกี่ยวใส่กันเด้อมันก็เป็นข้าวแกมหลายแท้ เดี๋ยวไปซื้อนี่คือมีข้าวเหนียวสองสามกอก มันเป็นยังไง กำลังมาเรื่อยๆสำหรับซุปเปอร์เก่ง อ๋อ สำหรับรถเกี่ยวคันนี้ก็ซุปเปอร์เก๋งก็ขับมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วพี่น้อง อ่าสำหรับรถเกี่ยวคันนี้เนาะอ่า ประสบการณ์ก็ สามสี่ ปีนี่ก็ถือว่า ผ่านแล้วพี่น้องเก่งแล้วเออสำหรับอ่าซุปเปอร์เก๋งเนาะ อ่ะ สำหรับปีนี้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเกี่ยวเขา อ่ะเขตร้อยเอ็ดเฮาเนาะพี่น้อง ห้าร้อยห้าสิบพี่น้องเออ ราคานี่ว่าจังไดกับน้ำมันยุคแพงๆนี่พี่น้อง อ่า หมุนมาแล้วพี่น้อง หมุนมาแล้ว เออ จวดมาแล้วพี่น้องจวดมาแล้ว รอบสองแล้วพี่น้อง รอบสอง งานนี้ก็ไรก็กลัวคือกันพี่น้องเอ๋ย สำหรับงานนี้ก็เขายืนพี่น้องเขาบ่คอยล่มบันไดเนาะ อ๋อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเมืองกันไปเรื่อยๆเมืองกันไปยาวๆเลยเด้อกับดวงจันทร์เครื่องพี่น้องเอ๋ย อืมฮะ ตามมาเมืองรอบหน้าพี่น้อง อ่ะกำลังวนมาแล้วพี่น้องรอบที่สามสำหรับซุปเปอร์เกกเนาะ เอา จวดกันไปเลยลูกพี่ อ่า โอ้มืดบ่เนาะมุมนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ มาแล้วพี่น้องรอบที่ห้าจวดมาแล้วเอ๋ย เออจวดดีๆพี่น้องสำหรับซุปเปอร์เก๋งเนาะ โอ้จวดจวดไปเลยลูกพี่ อ่ะ มาแล้วพี่น้องอีกนิดเดียวก็แล้ว สำหรับแปลงนี้พี่น้อง ขับเคลื่อนโดยซุปเปอร์เก๋งอ่า เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆเบิ่งกันไปยาวๆเลยพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะ โอ้จวดจวดไปเลยพี่น้อง ห่วงเดียวก็อย่าให้เหลือ เก็บเอาหมดเลย โอ้ย จวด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  อ๋อก็จะได้ไปเทศแล้วเนาะพี่น้องอ่ะผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ยกด subscribe ให้ดวงจันทร์เครื่องนะเออแล้วก็กดติดตามไว้น้ำเนาะพี่น้องเพื่อจะได้มีมึงคลิปใหม่ๆอีกเนาะพี่น้องสำหรับของคลิปดวงจันทร์เครื่องเนาะพี่น้องจะมี อ่า ช่วงนี้ก็จะมีคลิปให้ลงมึงเรื่อยๆแหละพี่น้องเอา จังไดก็ฝากผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามมึงแล้วก็กดติดตามให้น้ำในเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะเอาคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ไปสักก่อนคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องเอาคลิปนี้ขอลาคำว่าสวัสดีครับ